สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 23 มกราคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ 23 มกราคม ปี 2568 ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 44,050 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 44,150 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 33.784 ถึง 34.016 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ทองคำสปอตช่วงกลางวันปรับตัวขึ้น มีการสร้างระดับสูงสุดในรอบ 11 สัปดาห์ที่บริเวณ 2,763 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐไม่ได้บรรจุแผนการปรับขึ้นอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากทุกประเทศในคำสั่งฝ่ายบริหาร หลังการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งส่งผลให้นักลงทุนนะคะคลายความกังวล ต่อประเด็นด้านเงินเฟ้อของสหรัฐ และเพิ่มความเป็นไปได้ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดอาจสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.50% ในปีนี้อย่างที่เคยส่งสัญญาณไว้ ล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กลับมาเร่งดำเนินการปรับลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนขึ้นอีก 10% ซึ่งอาจเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์เช่นเดียวกับแคนาดาและเม็กซิโก พร้อมส่งสัญญาณถึงการพิจารณาแผนการปรับอัตราภาษีนำเข้าจากประเทศสหภาพยุโรป โดยไม่มีรายละเอียด สถานการณ์เช่นนี้นะคะ สะท้อนถึงความไม่แน่นอนในการดำเนินนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ความไม่แน่นอนดังกล่าวได้หนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย รวมถึงแรงหนุนสกุลเงินดอลลาร์เช่นกัน ขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดวันที่ 28-29 มกราคมมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,752 ดอลลาร์และ 2,746 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,735 ดอลลาร์และ 2,726 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่ 2,763 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,768 ดอลลาร์ 2,774 ดอลลาร์ และ 2,779 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 23 มกราคม ปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 22 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 8 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 8 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 23 มกราคม ปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 44,050 บาท ขาย 44,150 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 43,251 บาท 48 สตางค์ขาย 44,650 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 22 ราคาเป็นบวกไปที่ 200 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ